ควายอย่างแรกก็คืออย่างอย่างหนึ่งที่มันจะสวยได้ก็คือหนึ่งพันธุกรรม
ค่ะ
สองการกินการอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ควายอ่ะที่ถ้าเราจะเลี้ยงเนี่ยค่ะขาดน้ำไม่ได้เลย
อืม
น้ำต้องมีนอน
เรามาดูควายตัวแรกของน้องนานานะคะ ที่สร้างความฝันให้น้องนานาประสบความสำเร็จ ซึ่งตัวนี้คือน้องเพิ่มทรัพย์ใช่ไหมคะน้องนานา
ใช่ค่ะคุณแม่ตัวนี้ก็ชื่อเพิ่มทรัพย์เลยเป็นควายเหล่าลาดยาวนี่เองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องนานานี่ไปได้น้องเพิ่มทรัพย์มาอย่างไงอะไรยังไงคะน้องนานา
ก็
ตามล่าความฝันของตัวเองสำเร็จอย่างนี้
ตอน <laughs> ตอนแรกก็ควานควานหาไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่มันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราอยากได้ควายมากเลยเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็พอดีมีมีคนแนะนำมาอย่างเงี้ยค่ะก็ลองไปดู
ค่ะ ค่ะ
พอไปดูก็แบบถูกใจในลักษณะของเขา
ค่ะ
ซึ่งตอนที่เอามาค่ะเขาเป็นควายเด็ก
อืม
ควายเรียกว่าควายสาวอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อ๋ออ่า ช่วงประมาณถึงปีไหมคะน้องนานาหรือว่า
เออ ตอนนี้ปีหนึ่งพอดีเลยค่ะเดือนนี้พอดีเลยนะคะ
อ๋อที่ ที่เอาน้องเพิ่มทรัพย์มาเหรอคะอืมแล้วมาอยู่กับน้องนานาปีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็ถือ
ถือว่า
ถือว่า
สอง
ปีปีหนึ่งนะ
ก็สองปีเท่ากับว่าน้องเขานี่ประมาณสอง
ก็ อายุประมาณสองปีไปสามปีอย่างเงี้ยค่ะ
สองปีกว่าๆ เกือบสามปีอืมโห
ใช่เกือบสามปีค่ะ <laughs>
คือสร้างความฝันของตัวเองเก็บเงินของตัวเอง ซื้อควายตัวแรกให้ตัวเองวันเกิดเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
แล้ว ตัวอื่นที่ตามมานี่ใช้เวลาในการนำเข้ามาที่คอกของเรานี่นานไหมคะน้องนาได้จากน้องเพิ่มทรัพย์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากน้องเพิ่มทรัพย์เออก็จะมีแม่คูณ
ค่ะ ค่ะ
ตัวตัวตัวต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็คือแม่คูณเนี่ยก็จะหามาเป็นเพื่อนของเพิ่มทรัพย์เพราะว่าควายเนี่ยเอามาอยู่ในคอกตัวเดียวเขาก็จะอยู่ไม่ได้และซึ่งเป็นควายเด็กด้วยเขาก็จะกังวลจะกลัวในสถานที่ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบกลัวหนูก็กลัวจะโดดคอกบ้างกลัว
อืม อืม ใช่ อ่า ค่ะ อืม
กลัวหนีไปหาฝูงเก่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องไปหาแม่คูณมา
อืม
แม่คูณก็จะซื้อแบบซื้อเลยอย่างเงี้ยไปเห็นทุกชะตาซื้อเลย
อย่างน้องนานานี่คือซื้อควายตัวแรกเงี้ย น้องนานาใช้อาศัยความชอบในการชอบเลี้ยงควายอย่างเงี้ย คือน้องนานามองลักษณะตัวนี้ยังไงคะถึงเอามาเจ้าน้องเพิ่มทรัพย์ถึงเอามาอยู่ที่คอกของเราอะค่ะน้องนานา
ค่ะ อ๋อตัวนี้จริงๆหนูก็ดูในเอ่อลักษณะอัตลักษณ์ควายไทยอย่างแรกนะคะตาแต้มแก้มจ้ำทุกอย่างมีครบตัวนี้ค่ะก็คือตัวลำตัวหนา
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ลำตัวหนาแต่ตอนนั้นก็สูงประมาณร้อยร้อยสามแปดร้อยสามเก้านะคะที่เอามาค่ะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะลำตัวหนาหน้าเขาดีหน้าเขาเปิดอย่างเงี้ยค่ะเขาวงเขาไม่แคบนิสัยดี
อ่า ค่ะ อืม
นิสัยเชื่องเดินเข้ามาเล่นมาหาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องควายแต่ก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่เนาะหนูก็เลยจะต้องอาศัยแบบว่าควายที่มันแบบเชื่องหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็คือจะซื้อเข้ามาในลักษณะที่เป็นควายเชื่องควายเชื่องเลย
แล้วเราไปเอาน้องเพิ่มทรัพย์ไปซื้อน้องเพิ่มทรัพย์อย่างเงี้ยใครให้คำแนะนำน้องนานาบ้างคะหรือว่าเราไปเองไปกับน้อง
ก็ตอนตอนนั้นก็จะมี ก็ถามผู้รู้อะค่ะที่เคยเลี้ยงควายมาก่อนก็ถ้าถามเขาว่าตรงนี้มีไหมตรงตรงตรงไหนมีดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปดูเองตัวนี้ก็เลือกเลือกเพราะว่าถูกใจ
อืม อืม อ๋อ
เขาหนา
อ่า
เขาหนาเขาลึกอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเป็นควายพื้นบ้านของเราเลยใช่ไหม
ควายควายเออควายพื้นบ้านค่ะ
ของโซนลาดยาวหรือ
โซลัดยาวเลยค่ะ
โอ
ก็ถือว่าเป็นเป็นสายที่ว่า
้
เออพัฒนามาต้นหนึ่งและ
ค่ะ
ลำดับหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ควายเล็กและแต่จะเป็นควายฉัดกลางๆประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า อืมชั้นกลางๆแล้วนะคะ
ยังไม่ถือว่าใหญ่
อ่า
นะคะ
ก็เรามาพัฒนาของเราต่อไป
อ่ะ ใช่เพราะเราถือเอาเอามาพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ่า
ควายควายตัวเนี้ยหนูก็ไม่ได้ซื้อที่ในราคาแรงมาก
อืม
เราก็เอามาพัฒนาเอง
ตอนที่ซื้อมานี่ราคานี่กี่หมื่นคะน้องนานาตอนนั้น
ต่อยอด ตอนตอนซื้อมารู้สึกจะเป็นประมาณเจ็ดหมื่นเองนะคะตัวเนี้ย
โอ้ณตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะคือความ
ใช่ ตัวนี้ไม่ได้แล้วก็ก็หนูซื้อเสร็จอะค่ะเขาก็
ตอนนี้ไม่ได้ ค่ะ
มาให้กำไรต่อเลย
โอ้
ให้กำไรต่อเลยสามหมื่น
โอ้แสนหนึ่งแต่เราไม่ขาย
ใช่แต่เราไม่ขายเพราะเรารู้ว่าเราแบบถ้าหาอย่างเงี้ยหายากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเรากลับ โอ้อันนี้คือมองด้วยสายตาของน้องเองเลยนะคะคือมองด้วยสายตาแล้วก็ความชอบแล้วก็เดินตามความฝันของตัวเองเป็นควายตัวแรกของน้องนานาซึ่งใช้เงินของเราเอง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช้เงิน
เงินเก็บของน้องนานาเองโดยไม่รบกวน
ถูกต้องค่ะ ไม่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 ยุ่งเลย
คุณพ่อคุณแม่เลยโอ้โหเก่งมากเลยนะคะค่อยๆพัฒนาจากน้องเพิ่มทรัพย์ไปแล้วก็มาแม่ครูแล้วก็มาแม่สวย
<laughs> ใช่ค่ะ ค่อยๆแม่สวยค่ะ
โอ้โหไล่ตาม step เลยนะคะนี่ตัวนี้ก็มีลูกแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> มีลูกแล้วค่ะตัวนี้หนูคิดว่าเขาจะท้องไวไปหน่อย
อ่า
อะแต่ในลักษณะที่เขาส่งลูกอะหนูคิดว่ามันมันโอเคเลยแหละ
กว่าจะได้แม่คูณตามมานี่คือใช้เวลานานไหมคะน้องน้องนานา
แม่คูณหนูซื้อ หลังจากที่ซื้อเพิ่มทรัพย์มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะ
โอ้โอ้โห
ใช่
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยจากคนทำงานไปทำงานเพิ่งจบใหม่ๆอะไรทำงานกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแต่สามารถเอาเงินเก็บจากการทำงานมาซื้อควายเป็นของขวัญให้ตัวเองและราคารับปัจจุบันเจ้าเพิ่มทรัพย์นี่ก็อาจจะก้าวกระโดดไปแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ เก้าเก้าเก้าไปแล้วค่ะตอนเนี้ย <laughs> ใช่ค่ะ
ก็หลายแสนเหมือนกันแล้วยิ่งเขามีส่งส่งลูกของเขาแล้วด้วยเราเห็นลูกของเขาแล้ว
ค่ะ เห็นลูกของเขา
แล้วตอนนี้เขาท้องอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ที่ที่ตรวจนะคะก็ยังไม่ยังไม่ท้องเพราะว่าตอนที่หนูเอาหมอมาตรวจเนี่ยเป็นตัวการตรวจอุลตราซาวด์แบบว่าท้องอ่อนๆอยู่
ค่ะ อ่า
ก็คือเหมือนรีบอะเนาะพี่กลัวว่าแบบกลัวจะเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรีบเอามาตรวจเดี๋ยวหนูจะรออีกสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาหมอกลับมาตรวจอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนเนี้ย
ค่ะ อืม อืม
ที่ที่ต้องรอมาตรวจอะเพราะมันไม่เป็นสัตว์
อืม
กลัวมันจะท้องไปแล้วแต่สาวไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เพราะว่าลูกของเขานี่ประมาณกี่เดือนนะคะน้องอั่งเปา
ใช่ ลูกเขาสี่เดือนค่ะ
อุ้ยสี่เดือนก็ต้องรอรอเขาครบรอบอีกสิคะเนี่ยรอ
ก็ต้องต้องรอรอบสัตว์ของแม่ค่ะ
อืมใช่
รอบสัตว์ยี่สิบเอ็ดวัน
ตัวนี้คือเป็นตัวแรกของน้องนานาและน้องนาไปดูเองน้องนาได้ดูเอกลักษณ์ความเป็นไทยของควายแล้วชัดเจน
ค่ะ
และตัวต่อต่อไปอย่างของน้องนาเนี้ยน้องนานาจะอ่าซื้อเอง แล้วก็ให้น้องตีเป็น consult
เป็น consult ค่ะ
โอ้และ
อันนี้พลาดไม่ได้เลย
ก็เหมือนแบบว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยคือเราจะหาแม่พันธุ์มาเพิ่มเงี้ยน้องนานาอยากอาจจะเปลี่ยนสายพันธุ์ไหมอย่างเช่นอ่าเลี้ยงเผือกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องนานา
เผือกก็มีแนวคิดว่าอยากอยากได้เพิ่มแต่ตอนนี้ก็คืออยากขอพัฒนาตัวนี้ก่อนค่ะอ่าในลักษณะเผือกนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ที่ที่ที่อยากจะนำเข้ามาก็จะเป็นจัฟฟาราบัต
อ่าอย่างที่น้องนาเคยน้องนานาเคยบอกไปแล้ว
อ่า เคย เคยบอกไปแล้วค่ะก็จะเป็นจัฟฟาราบัตอันเนี้ยค่ะหรือไม่อาจจะเป็นแม่มูล่าแม่มูล่าที่ต้องนิสัยดีนิสัยเชื่อง
ค่ะ อืม อืม
จะไม่เอาแบบมูล่าแบบเปรียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ส่วนมากที่คุณแม่เจอนี่ก็คือค่อนข้างที่จะเปรียว
เขาเปรียวจะเปรียว
มูล่าจะเปรียวมากเลยนะคะ
ค่ะ เขาจะเป็นลักษณะนิสัยของสัตว์ป่าเยอะก็คือจะระแวดระวังตัวเองเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่าเออใช่เพราะว่าค่อนข้างเปรียวแต่เขาได้โครงสร้าง
ใช่ค่ะเขาได้โครงสร้างได้น้ำนมอย่างเงี้ยค่ะ
โครงสร้างความสูงใหญ่อะไร อ่า ค่ะ
ถ้ามูล่านะ
อ๋อเพื่อที่จะมาปรับพัฒนากับอ่าข้อของเราเพิ่มเติมโหอย่างนี้ความหมายของน้องนานาก็คือต่อไปน้องนานาอาจจะอ่าเน้นความใหญ่ความใหญ่ความหนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โครงสร้างเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยโห
ค่ะ แล้วก็ปรับเอาเอาไทยแท้ๆมาใส่อย่างเงี้ยค่ะที่เป็นอัตลักษณ์ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างน้องเพิ่มทรัพย์อย่างเงี้ยน้องนานาได้เคยวัดความสูงของน้องบ้างไหมคะว่าตอนนี้สูงเท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่งจะสามปียังไม่สามปีเต็มอย่างเงี้ยค่ะน้องนานา
อืม ก็ยังไม่ได้วัดอีกเลยค่ะแต่แต่ตอนเอามาเนี่ยมันสูงประมาณร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบเก้าป้ระมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอ โอ้
ตอนที่เด็กๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ขยายขยายเยอะ
อืม
ซึ่งตอนแรกหนูก็กังวลเรื่องเอ่อท้ายอะไรเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยก็คือหายกังวลแล้วเขาท้ายกว้างแค่หลังกว้าง
แต่เขาสมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ยคือไม่มีช่องว่างเลยคือเขาเขาตันมากเลยนะคะอย่างเงี้ยน้องนานาอ่าอย่างเงี้ยน้องนานาไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีประสบการณ์แต่อาศัยความชอบตั้งแต่เด็กเงี้ย
<laughs> กินหญ้าเก่งค่ะ ค่ะ
น้องนานามีแนวคิดในการเลี้ยงควายยังไงบ้างคะ สำหรับน้องความคิดของน้องเลยครับให้สมบูรณ์ให้แข็งแรงออกมาอ่าสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าควายอย่างแรกก็คืออย่างอย่างหนึ่งที่มันจะสวยได้ก็คือหนึ่งพันธุกรรม
ค่ะ
สองการกินการอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ควายอ่ะที่ถ้าเราจะเลี้ยงเนี่ยค่ะขาดน้ำไม่ได้เลย
อืม
น้ำต้องมีนอน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะควายมันมันเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำชอบนอนน้ำ
ค่ะ ค่ะ
การนอนน้ำก็ทำให้ผิวพรรณดีเอ่ออ้วนได้แล้วก็อาหารอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นหญ้าฟางที่จะขาดไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
ควายจะต้องมีหญ้าให้กินตลอดอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากที่ที่หนูให้ก็ไม่ได้ตลอดทั้งวันนะคะจะให้เช้าเย็น
ค่ะ อ่า
และตอนกลางวันก็จะเป็นการพักผ่อนบางวันถ้าฝนครึ้มอย่างเงี้ยค่ะก็จะปล่อยออกไปนอนน้ำได้ทั้งวันื
ค่ะ อ ม
ค่ะแต่ถ้าแดดแรงๆอย่างเงี้ยก็จะต้องเก็บขึ้นมากลัวลูกเขาหอบอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ก็คือน้องนานาก็คือต้องเรียนรู้ปรับ เรียนรู้ลักษณะของควายด้วยอารมณ์ของควายด้วยว่าเป็นยังไงโอ้อย่างนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ มันไม่ง่ายพี่แต่
แต่มันไม่ยากเกินไป
ถ้า ใช่ถ้าใจรักอ่ะมันก็พร้อมที่จะเรียนรู้เต็มที่หนูก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบชอบออกแดดชอบอะไรแต่พอเรามาอยู่ณจุดจุดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่เรารักเราชอบมันนะคะ
อ่า ค่ะ
เหมือนคนคนหนึ่งที่รักหมาเราก็อยากคุกคีอยู่กับหมาแต่อันเนี้ยหนูรักควาย
อ่า
เออลักษณะของควายนิสัยควายอย่างเงี้ยหนูก็จะอยู่กับเขาได้ ค่ะ
อืมเห็นไหมเนี่ย
ถ้าเสร็จจากงานหนูก็จะเปลี่ยนชุดเข้ามาหาเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห เห็นไหมจากไม่น่าเชื่อนะคะจากอ่าน้องๆสาวสวยอรชรออนแอแบบนี้จะเป็นคนที่สมบุกสมบันในการเลี้ยงควายในการที่จะตัดหญ้าเอาใจใส่ดูแลต่างๆอะไรเงี้ยคือน้องทำเป็นคนทำเองทุกอย่างในการที่จะเลี้ยงควายให้ประสบความสำเร็จคือหนึ่งเราจะต้องใจรักของเขาแล้วก็หมั่นขยันหมั่นดูแลเขา
ค่ะ
ทริคต่างๆค่ะแบบอย่างเช่นเขาขาดอะไรเราก็เสริมเขาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่
โอ้ยและอย่างเงี้ยน้องนานาถือว่าเป็นวัยรุ่นอีกหนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากให้น้องนานาเนี่ยให้ความข้อคิดหรือว่าสำหรับคนที่วัยรุ่นที่กำลังที่เริ่มมาเลี้ยงควายแบบน้องนานาอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม
จะต้องมีอ่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องนานา
ก็ถ้าสำหรับหนูเองอะนะคะ
ค่ะ
พัฒนาตามใจเราที่เรารักไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเรามีกำลังทรัพย์แค่ไหนเราก็เริ่มณจุดตรงนั้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าการพัฒนามันก็ต้องอาศัยระยะเวลาเราจะมาเอาปุบปับเลยไม่ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำในสิ่งที่เรารักค่ะเดี๋ยวมันก็จะเกิดผลดีกับเราเอง
หนูไปดูยังไงอะคะถึงเอ้ยตัวนี้ใช่เลยในสเปคของเราอะไรอย่างเงี้ยเราดูเอกลักษณ์อะไรที่ชัดเจนของเขาคือลักษณะชัดเจนที่แบบเฮ้ยทำให้เราตัดสินใจที่จะซื้อในการลงทุนเลยอะค่ะน้องนานา
ก็ตัวนี้ก็มีคนบอกอีกว่าเนี่ยตรงนี้นะเขาจะขายควายแต่ก็เป็นควายของ
อืม
โซนลาดยาวนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปดูเราก็ เห็นปุ๊บถูกชะตาเลย
อืม
ไม่รู้ว่ายังไงถูกชะตาเลยคือด้วยลักษณะใบหน้าและลำตัวเขา
ค่ะ
ใบหน้าคือตาแต้มแก้มจ้ำหมดเลยตัวเนี้ยค่ะสีทุกอย่างชัดหมด
อืม ค่ะ
แข้งขาดีเล็บดี
อือฮึ
เล็บคือเล็บเขาสนิทกันเลย